สวัสดีค่ะ
อุล่าขึ้นสะพาน
สวัสดีค่ะสวัสดีแซม
สวัสดี เราอยู่ที่ไหน
ที่ปากเกร็ดครับ
ยังไม่เคยขี่จักรยานเลย
ที่เกาะเกร็ด
เราอยู่ที่เกาะเกร็ดตอนนี้ เราผ่านช่วงที่เป็นตลาดมาแล้ว นี่ แต่เราว้า เรายังไม่เคยเช่าจกยอนั่งเลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาเกาะเกร็ดแบบ เช่าจักรยานกัน
ไม่ได้พกจักรยานมาเองทุกทีจะพกมา
ใช่ ทุกทีจะพกมาวันนี้ ดีแล้วที่ไม่พกมาเพราะว่าคนลงท่าเรือเยอะมาก วันนี้วันอาทิตย์ เรามากันถึงประมาณเที่ยง คิดว่า น่าจะเห็นวิวทิวทัศน์บ้าง
ก่อนนี้นี่เราเข้าสวนแล้ว
อะไรนะคะ
เรามาเปิดข้างหน้าหลัง
อะไรนะคะ
นี่เราเข้าสวนแล้ว
เข้าสวนแล้ว
แป๊บหนึ่ง
พอเขาเปิดกล้องเองได้เอ้ยเขาถือกล้อง
ตอนนี้เราปั่นนะครับจักรยาน
ใช่แล้ว ดูสภาพ
ที่ไหนครับที่ไหน
โดยรอบตอนนี้เนี่ย เอาเลย
ทำไมเราไม่ไลฟ์วะ
เออว่ะ
เอาดิเดี๋ยวพี่ไลฟ์ก็ได้มันก็งงไลฟ์เราได้ปะ แมนเรา
ว้า
ลงมาลงมา
เปิดมาแล้วว้าวเลย ดูเห็นไหมเป็นเส้นทางชนบท
อ๋อกดไง ไลฟ์กันไงวะ ลืม
เหมือนเราอยู่ในบางกะเจ้าเลยอะ
ไม่มอไลฟ์กดไง
มีรถสวนบอกนะ ว้าว ดูสิ มีห้วยข้างหลังด้วย นี่ ตอนนี้เราพักอยู่กลางทาง วันนี้เรามากับจักรยานสีม่วง
ถ่ายที่ถ่าย
ใช่อยู่
มันถ่ายได้นะตรงกลางกดถ่ายได้ระหว่าง เรากดปุ่มแดง เอามาเรากดปุ่มแดง
นี่ มีของไปขายแล้ว เย้กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการว้า ไม่ได้การเป็ดอะไรเลย
อ้าวใช่ของนมเนี่ย
ใช่
ไลฟ์ปะเนี่ย
ไม่ไลฟ์
อ๋อ
ก็ยังคงเป็นแอเรียของบ้านเรือนแล้วก็สวน นี่ ดูบัวแล้วก็มีดอกอะไรก็ไม่รู้สีม่วงๆคงมองไม่ทัน แล้วอันนี้ก็เป็นสีเหลือง นี่ อากาศเย็นอากาศเย็น อันนี้ก็มาได้น่าจะ1/4ของเกาะเรามั้ง
แต่รอบต้อง 5 กิโล
อีกนานอีกนาน
<laughs> ปั่นรถธรรมดาด้วยเนินนะ
มีเนิน เย้ เบาๆนิ่มๆนี่เรามีโฮมสเตย์ชื่อโต้งโฮมสเตย์ข้างหลัง
แล้ว
เผื่อใครอยากมาโฮมสเตย์ก็มาพักกันได้เนาะ โรงเรียนวัดศาลากุล เฮ้ ร้านก๋วยเตี๋ยว
น่ากินเลย
ทุ่งดอกบัวขาวเห็นไหมเนี่ย
ทุ่งหญ้าสวนหน้า ดูเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ใช่ฝนหรอกเมฆก้อนดำๆ
นี่ต้นอะไรเห็นไหม มีต้นอะไรแปลกๆไหม
พลาดเลย
บ้านนี้ดอกไม้สวย หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ลานอเนกประสงค์ และแล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึงอีกหนึ่งมุมของเกาะเกร็ดกันแล้ว ดูเรามาเจออีกท่าน้ำหนึ่งแล้วนะครับ ไม่มีชื่อท่า ไม่มีโอเค นี่อันนี้คือบรรยากาศที่ ท่าเรือ มีของขาย เดี๋ยวมันจะมีขนมมีที่จอดรถ มีร้าน ขายของ นี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อีกมุมหนึ่ง ไม่เคยมาถึงมุมนี้เลยอ่ะ ไม่เคยมาถึงมุมนี้เลย
เรือไปเอาแล้ว
แวะเติมพลังด้วยโค้กใส่ถุง น้ำ
เนี่ย พื้นบ้านมอญและวัดเสาธง
วัดฉิมพลี
เนี่ยตั้งไว้แบบกล้องมัน เฮ้ย
ห้องขนมหวาน Hey, what's up? <laughs>
ยังไงวะ
วิดีโอ
เอานึกว่าถ่ายรูป งานที่จะขึ้นไง
แล้วเราก็จบพอดี นี่เราอยู่ที่เราไม่รู้ว่า มันจะกลับให้หรือเปล่า บอกว่ายินดีต้อนรับสู่เกาะเกร็ดอันนี้เป็น หมู่บ้านโอท็อปต้นแบบ มีภาษาอังกฤษและมีภาษาพม่าด้วย แต่ว่าข้างหลังเราอยู่ในชุมชน อันนี้เป็น เจดีย์ น่าจะเป็นแบบมอญ ตรงนี้เหมือนเป็นเส้นทางปั่นจักรยานที่เราต้องไปต่อ ถ้าสามารถที่จะเห็นป้ายได้ บอกว่าตรงนี้เป็นวัดปรมาธิกาวาสได้ไมโอท็อปได้ แล้วก็มีขนมหวานป้าสุน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าขนมหวานป้าสุนเป็นอะไร มีอะไรเด่น เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน โอเค ดูบรรยากาศโดยรอบ โอเค let's go ปั่นขึ้นไม่ไหวนะฮะ แค่นั้นแล้วกัน บนสะพานเราจะเห็นว่ามีทางตัดคลอง สู่ข้างหลังนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะ ดูสิ signature ของที่นี่คือต้องมีคลองตัดผ่าน มันคือความเย็นและความดีงามของที่นี่
ไหนถ่ายแล้ว นี่หางดาบดีกว่า นี่หางดาบใช่ไหมน้องมอ
ดูเป็นไงชุมชน ประตูบ้านนี้สวย นี่เป็นที่
หน้า
โอ้
พี่แมว
เหมือนจะเป็นลายน้ำท่วมเลยข้างหลัง
ใช่ น้องเคยท่วมแบบนี้
โอ้ยบ้านนี้น่ารักมาก
บ้านไม่
อยากได้บ้านแบบนี้ สีฟ้า
ซ้ายขวา
สีฟ้ารั้วสีขาว สวยมาก มามุมนี้เราเหมือนบางกระเจ้าเลยนะฮะ ริมน้ำตรงนี้เป็นริมน้ำแล้ว ริมน้ำอีกแล้ว เห็นเรือตรงนั้นแล้วอยากเข้าไปพายจัง ไปต่อ มาแล้ว ว้าวว้าว นี่ก๋วยเตี๋ยว เขาบอกก๋วยเตี๋ยวร้านไหนนะที่บอกอะไร
ก๋วยเตี๋ยวนี่ชื่อร้านอะไรเมื่อกี้
จำไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอะไรอย่าง
กาแฟ โอ้ร้านนี้ดูน่านั่งเด้อ
อยากกินกาแฟ
จอดกินกาแฟไหมอ่ะ
เอาจะกินร้านสเต็กไม่ใช่เหรอเรามอง
ใช่
ไปไหน ไปลงปั้นเปล่าหรือว่าจะดูวัดนี่ วัดฉิมพี400 เมตรไม่ไปแล้ววัด
ดูสาธิตการปั้นเครื่องปั้นดินเผา ดูจากข้างใน นั่นคือเป็นที่อบแล้วหมดเลยนะเนี่ย ยาวมากๆยาวมากๆดูจากลักษณะอิฐที่ใช้นี่เหมือน เก่าแก่จริงๆอ่ะ เหมือนประตูเมืองเลยอ่ะ ภายใน บ้านเขา ลองดูตรงไป แล้วเราก็มาถึงแล้ว คุณลุง กำลังนั่งแกะสลักอยู่เลย
มันก็หมุนเร็วทั้งนี้
ปั่นเครื่องยนต์เฉย
แต่นี่ผมปั้นมือนะไม่ได้
ปั้นมือ
ลูกชิ้นเลยนะ ของปั้นเหมือนปั้นดินน้ำมันปกติ คล้ายกัน
ผมอย่างนี้ต้องขึ้นปั้นหมุน อันนี้ผมมาทำมา3 ปีแล้ว แต่ทำจริงๆทั้งหมดอ่ะ8 ปี8 ปีผมก็ได้อยู่แค่นี้
พอได้ครับโอ้ที่แกะอีกให้มันอะไร
ยังไม่ ถึงขั้นว่าเก่งครับ พอทำได้
มันก็ได้
เตาไฟฟ้านี่หรือเตาแก๊สนี่ไม่คิดที่จะซื้อเลย
มันแพงมาก
อ๋อไม่แพงนะแต่พลังงานเราต้องเก็บให้คนรุ่นต่อไป ไม่ใช่ว่ารุ่นเราเนี่ยมาผลาญกันจน รุ่นต่อไปไม่มีให้ใช้ไง คนที่ใช้เตาแก๊สเตาไฟฟ้าคือคนสิ้นคิด หมดปัญญา
นี่คือเตาสมัยใหม่ใช่ไหมแต่จริงๆถ้าทั่วไปจริงมันก็ต้องไปใส่ใน
เซรามิกเตาฟืนทั้งนั้น
มันต่างกันไหม
เมืองจีนทุกวันเนี่ย
ของลำปางใช้แก๊สเหรอ
แก๊สครับกับน้ำมันเตา
โอ้
พอแก๊สขึ้นราคาเท่านั้นน่ะน็อกแหละ
ตอนนี้เหมือนกับฟืนเราหาได้แล้วใช้ง่าย
แล้วอย่างใช้ฟืนเนี่ยอย่างเราเผาเซรามิกอะอย่าง เขาต้องมีเนี่ยกระถางแบบเนี้ยทรงตรงๆเนี่ยแล้วเอาของ
เอาหน้ามาใหม่นะ อ่า <laughs>
ใหม่ นะขอฝากไว้ ในหัวใจของพี่น้องชาว Kohkret ทุกท่านด้วยนะครับ ครับต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่คุ้นเคยกับเสียงที่กำลังพูดนี้นะครับ อยากจะโดดใส่รถเลยอยากตาย อยากตายเลยเนี่ย
เนี่ยกาแฟบ้านเล็กที่
อืมอ๋อเลขที่หนึ่งที่เขาบอกใช่ไหม
ใช่
อ่าตอนนี้เราปั่นมาถึง ครบรอบแล้ว ครบรอบแล้วใช่ไหมคุณธง
ยังไม่ครบยังไม่ครบครับ
เกือบแล้ว
ครบต้องกลับไปที่เดิมเดี๋ยวจะไปนี้
นี่ไงข้างหน้านี้คือเป็นที่ที่เราลงเรือข้ามฟากมาแล้ว
ใช่
ตรงนี้คือวัด โรงเรียนวัดปมลายิกาวาส โอเค ต่อ
ที่ละคำ
นี้เรามาถึง ทางตัดใหม่แล้ว ดูสิสวยงามและซิกแซก <laughs> เมื่อกี้เราปั่นวนมาถึงทางที่เราขึ้นเรือแล้วเรียบร้อย
จะ
นี่ก็เป็นทางธรรมชาติที่เราไม่ต้องไป
เบียดเสียดกับคน
เบียดเสียดกับคนที่ตลาดแล้ว ดูดู ดูดูดูทาง สวยเนาะ
ทำดีนะเนี่ย
จริงทำดี
ใส่เหล็กใส่อะไรพร้อมเลยไม่ทำแบบอะไรพร้อมไม่ใส่
อืม
ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะถ้ามอง
ว้าว เหมือนทุกบ้านแบบมีความอยู่ริมน้ำ มีริมน้ำ เป็นของตัวเองแล้วก็เย็น เย็นสบาย ทางซิกแซก
เนี่ยบ้านเราเลาะคลองเนี่ยกำลังดีเลยสวยสวย
เออ พูด
โอ้แต่เขาตีบ้านดีเนี่ยตีปูนครบเลยดิบ้านหลังใหญ่นี่ดูดิหลังนี้ดิ เนี่ย
จริงดูจากทางแล้ว recommend ว่าถ้าขี้เกียจเดินทางไปบางกระเจ้าก็มาปั่นจักรยานเล่นที่ปากเกร็ดเถอะ
เออเนี่ยหมอพับมาแป้งก็ปั่นได้เหนือด้วย
โอ้รู้สึกว่ามันทางมันซิกแซกมันปั่นได้เยอะกว่าบางกระเจ้าเนาะ แล้วมันแบบมันวน
ไม่บางกระเจ้าทางไม่ค่อยเรียบด้วย
วนวนไปเรื่อยๆ
ออกมาแล้ว
ใช่แล้วก็มีสถานที่ที่ทำให้เราเข้าไปนั่งคุยนั่งแลกเปลี่ยนอะไรได้อย่างแบบฟรีฟรี feel free to talk อย่างร้านเมื่อกี้ที่เราไปโดนมาของ handmade แล้วก็มีร้านกาแฟที่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เอ๊ะถ่ายหรือเปล่าถ่ายร้านกาแฟอะไรบ้านเลขที่1ตอนนี้เราใกล้ที่อะไรสักอย่างแล้วมีเขามีสวนอ๋อเป็นวัด เขามีสวนที่มีน้ำตกเป็นของตัวเอง นี่ดูตลกมากดูคูน้ำ ว้าวเย้ โอเคเรากลับมาที่เดิมแหละ ที่ที่ เป็นตลาด อ๋ออันนี้ลำแบบมอญ เราเคยตีกัน เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปมองนิดนึง
เนี่ยไปซื้อขนมปังทำบุญซื้อขนมปังมาให้ปลาด้วย ตอนนี้ไม่โง่มาล้าง
วัดอะไรเนี่ย
ไฟร้อน
นี่ไข่ล้อม
ซื้อขนมปังให้ปลาไปให้ตังค์นิดนึง
เป็นขนมปังให้ปลาตรงนั้นเป็นท่าน้ำกำลังจะเอาจักรยานมาคืนแล้วเพราะว่าเราวันนี้เรามายืมจักรยานจากตรงนี้ซึ่งเดินมาก็ค่อนข้างที่จะเป็นปลายของตลาดแล้ว ที่เราเห็น ค่อยๆเข็นไปละ ขอบคุณค่ะ เขาให้เราชิมด้วยไอติมกะทิ อร่อยเนาะ
เอออร่อยว่ะอร่อยว่ะ มันดิ
มันแล้วก็ หวานติดลิ้น มีความกลมกล่อมรสนมมากเลยร้านนี้ ลองดู ปั่นต่อในตลาด
อร่อยมากจริง ดันมา
อืม แถวนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ มีร้าน ก๋วยเตี๋ยว ชามละ10 บาท ไม่มีใคร signature ที่นี่ต้องเป็นเครื่องปั้นดินเผากินกาแฟ ใกล้ถึงแล้ว ขึ้นจักรยานเรียบร้อยแล้ว นี่ร้านนี้ ไม่รู้ว่าวิดีโอจะดักให้หรือเปล่า50 บาททั้งวัน
ปั่นทั้งวันคงไม่ไหว
ในที่สุดกลิ่นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ฆ่าเราแล้ว เราก็เลยต้องมาจบอยู่ที่ตรงนี้ จะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากัน แต่จะไม่ได้ห้อยขาลงที่ไหน ห้อยขาลงจากเก้าอี้นี่แหละ มีเมนู เดี๋ยวเราจะลองดูกันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเตี๋ยวน้ำตกชามละ10 บาทเล็กๆเราดู มาแล้ว หมูตุ๋นชามละ10 บาท ลองชิมดูแล้วกัน เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ลง เอาวิวไปเฉย
ขำๆเขาบอกว่าสไตล์กูก็เลยมันก็เลยได้แค่มุมเนี้ยแหละ
ดูหน้าขาวมา
กำลังกลับแล้ว จับเวลาได้ ถึงฝั่งแล้ว ปิดทริปปิดทริป มาเช้าๆดีกว่า บาย